ย้อนหลงคารมแม่ออกหลอกให้ค่อยลาสิขาพอสิออกมาเขาเอาผัวจอย
โอ้ผิดหวังเอาพรดสวดสวดให้กับน้ำตาเสียงหน่อยนิกรน้อยเสียงสวรรค์
ขอเสียงผู้สิถือเรียกมืออื่นนะจ้า
เอ้าฮอดมือละตีไอ้นี่ก่อน
มืออื่นจ้ามืออื่น
ได้ตัวดีไป
ได้แล้วจ้า
ได้ตัวไหนบอกนะปัง
ได้จอจอ
จอจอก็เจ็ดเจ็ด
เจ๋งเจ๋งล่ะขั้นถือน่ะ แต่ว่าขั้นบ่ถือก็สิเป็นจนจน
ไม่ว่ากันเอามือนี้มาทักทายพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องทั้งทาเสาขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหนึ่งเวลาบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่สิภาพพี่น้องมนซืนกันยาวๆเอาในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับขออนุญาตทำความเข้าใจกับพี่กับน้องครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่นั่ง
จ้า
วี ไอ พี ข้างในนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านมือนี้นะนะครับขอบคุณที่ทุกๆท่านวันนี้เก้าอี้ข้างในถือว่าพี่น้องร่วมทำบุญกับทางวัด
จ้า
เงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับทางวัดหมดเลยและช่วงเวลานี้เหมือนกันนะครับเอาพระเอกเข้าออกมาอังเปาผ้าน้องผ้านุงผ้าลูกผ้าหลานออกมา เสียให้พระเอกน้อยลงไปหาพี่หาน้องครับถือกูถังเนี่ยลงไปนะครับไม่ใช่การเรียอะไรนะครับแต่เป็นการเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญด้วยกันเพราะงานนี้เป็นงานฟรี อยาก
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
จ้าสิได้เฮ็ดบุญน้ำกันเอาอังเปาพระเอกต้นนะครับเอาน้องนนท์มาแล้วน้องแหลมก็ขึ้นมาทางบุญประเทศนี้อุ้ย เจ๊ทั้งคุณเอาน้องสาวเอาลงไปหาพี่น้องนะครับใครเห็นหนุ่มๆหล่อๆชุดนี้ลงไปช่วยกันหยิบยื่นใส่ คุกถังด้วยใส่ถังด้วย
จ้า
คนละบาทคนละเบี้ยคนละสิบละเศร้าทุกบาททุกสตางค์หลังจากทีมงานเดินเข้าสู่ข้างในเรียนเชิญคณะกรรมการมานับด้านหลังได้เลย
จ้า จ้า
นะครับพอเขาบ่มีเวลานับไผ่เด้อทางคณะกรรมการต้องมานับเองด้านหลังเวทีนะครับขอบคุณคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านร่วมกันทำบุญพ่อค้าแม่ขายก็เช่นกันนะจ๊ะอยากจะร่วมทำบุญด้วยกันเอาสิไปหยังพอ
จ้า ไม่ยัง ไม่ยังมาเนี่ย
สิไปหยัง อย่าว่าลงไปน้ำมูเถอะ
ว่าสิมาห้องเพลงซอยเนี่ย
บ่ได้ห้องยากดอกพอให้เด็กน้อยเฮาสิเป็นลมเฮาสิเป็นลม
โอ้ย
เดี๋ยวส่งส่งมอบความสุขบนเวทีต่อกันแล้วกันพูดลูกๆยืนอยู่ทั้งเวทีแล้วเห็นบ่ซั่นน่ะ
โอ้ โอ้เอาปากว่าแต่กินข้าวแม่นบ่
อ่ะ
บ่ต้องร้องเพลงเอาปากว่าแต่กินข้าว
บ่ต้อง เอามาแต่กินเขาดีกว่า ป้าพี่น้องมวลซืนครับพบกับทีมงานดาวรุ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแต่มีแต่มีแต่หนุ่มๆหล่อๆน้องปะมี่น้องมณะน้องขวัญน้องแซมน้องอริสาและน้องพลพลากรกับโครงการดาวรุ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หันแล้ว หันแล้ว
ร่วมทำบุญด้วยกันนะจ๊ะเงินทุกบาทมอบให้วัดกับท่าสาวของเรานะครับ มาแม่แม่มาแม่พ่อเขามาดิ
ฮัก เจ้าเด้อผู้สาวของอายคนเดียวในใจ ที่ยังเป็นเจ้า เสมอ ทั้ง หัวใจมอบไปเพียงเธอคนดีที่ใจอยากเจอคิดฮอดเสมอ เด้อ ผู้สาว ของอาย ละคน ที่มีความหมาย ก็แม่นเธอ และเด้อ น้อง สวัสดีครับ ปามีเพชรบันแพงสวัสดีครับ ฮักเด้อผู้สาวอายเอาความฮักมากมายมากองให้เธอทั้งใจ ได้ยินไหมว่าทั้งหัวใจ ทุกของ ให้เธอครอบครองคนนี้ที่ใจอายแท้ ความจริงแท้บ่มีมาตัวคำมัวพ่อน้อยความจริงแท้บ่มีมาตัวคำมัวเว้าไอ้สำเนียงอีกอ้อยคำเบาซ้อกันฮักเจ้านั้นลายกว่าผู้พาพบกันมาบ่เกิงใจของอายหมายใจซ้อนกันนอนกอดเบาต่อยิ้มได้บ่ยิ้มให้ได้บ่ยิ้มให้แน่และยิ้มให้อายแน่เพราะใจฮักแท้บ่ไม้ มังบัดทางลาเมื่อไกลสายตาสัญญาว่าไม่ลายใจ ปากหวานมันคงทางใจ ไม่มีใครทำอายใจไหว หวันเชื่อใจให้กันเธอนั้นที่อายหากแท้ แพงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอห่วงแพงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอห่วงไม้ท่วงเป็นเจ้าคำเบาว่าจริงอยู่อิ่งนิ่งจอดคักทั้งใจในความหมายจะงานมาเบายามเห็นเจ้ามันจะเอาทุกอย่างงานหนักเมื่อยบางก็หายจอยบัดพอ หัวใจเพื่อเธอหักเธอผู้สาวของอายคนเป็นแรงใจส่งรอยยิ้มได้เสมอ คำจากใจว่าคิดฮอดเดิมคนนั้นคือเธอใช่แล้วที่อาย มายินบ่ออกกอดน้องทางสายตาไม่ปล่อยรอยยิ้มอ่อยๆแค่แอบมาลายบ่เหลือหักเสมอยานเธอบ่เชื่อบ่ตัวจะเถื่อให้เสื้อใจไอเด้อนางอา บ่จางบ่บางใจมันบ่หมายบ่มังให้บุญแข่งกันละมันเป็นว่าหุ่นแข่งกันละมันเป็นว่าหุ่นว่าหุ่นไอ้ว่าหุ่นว่าหุ่นใจหลุดหักแต่เธอเด้อนางเด้อขอเสมอแต่เจ้าเด้อนางเด้อขอเสมอแต่เจ้า หักเด้อผู้สาวในใจ อายเอ่ย ขอบคุณครับ
ช่องมาลาเพียงแพงสวัสดีพี่น้องครับลุกขึ้นฟ้อนซอยกันนะครับเด้อ วันเดือนเดือนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปนะไปนะ ปล่อยให้ตรงคงอื่น ไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่นละเมอเธออยู่ทุกคืนลอยนางยังกันใจ ตายบ่นางดอกบัวบัวลายเขียนลาบอกไว้หน้าทางบ่เดิน เตรียมท้องก็เป็นที่พึ่งเอิงแต่มาหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวแก่บ้านและคนโดนานเคยพ่อป่าป่ายังเป็นผู้หนามาไอ้ก็คอยไปไม่จอยพันเอียนลบจมเข้าสังคมไปลองรบจะได้ดูใจน้อยเจ้าไอ้คนเงาได้นอนมือกระดาษก็ได้เคยสบตาแค่นั้นกาจะดูนะตะโกนกันเสนอเขาใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราเสือบถามดูข่าวข่าวคนใกล้ไกลก็ไรวี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เออเอวสุดท้ายไอ้ายหมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาเปิดมันบางตาเราแค่มีปาฏิหาริย์พี่ก็ต้องสัญญาณสักกิจใจเธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันระวังสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา ฐานะเป็นของอาเกโลกบตาใส่หมอหนึ่งไอ้กันหนึ่งจะวอนวอนนกกาเกินคืนอ่อนอาบน้ำนอนตอนยามเย็นหยุดใส่หลับเป็นไอคิดฮอดลายไออากิผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจไอลายก็แทนเกิดฮอดเจ้าหลายๆหักแต่ตายหักแข็งแน่หยุดใส่นกกระเพงไอคงเอา ยังเฝ้ารอ ว่าเดือนก็เดือนพ่อต่อใดว่าเดือนก็เดือนพ่อต่อใดละลังว่าใจไอ้บ่เดินตำแหน่งก็มักก็แม่งนั้นมีให้เจ้าเมื่อเขาบ่เป็นไปไอ้ใส่เได้ขาสะคำอื่นนั่นนะว่าเจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออายนั่นคือ อายเออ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 ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ